เข้าไปอะไร เจตสกีเจตสกี
รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ด้วยความที่อยากจะไปครับ ก็โยโย่แลนด์ครับ เซ็นทรัลอุดร สู้ๆครับผม แวบมาแล้วครับไปถึงโกหกขึ้นชั้นกันเลย แล้วก็ขึ้นมาแล้วครับผมชั้นที่ 5 นะครับโยโย่แลนด์นะครับ ซื้อตั๋วซื้ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดินไปได้เลย
เฮ้ยแล้วมันถึงแล้วด้วยนะถ่ายคลิปได้ไหมพี่ ครับ
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพนักงานต้อนรับดีมากเลยงานดีเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ได้นะ แล้วก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ ก็มาอ่านกฎให้เรียบร้อยนะครับ อย่าทำข้าวของเสียหายนะเฮียระวังด้วยนะ
โอเคครับผม
ไม่อยากสว่างไอ้นี่พี่
เอาไม่ได้มีหรอพี่ อ๋อคือ feel เล่นเกม ไม่ได้พี่ไม่เท่พี่ไม่เท่ไม่เล่น feel เล่น Roblox feel แบบเล่นเกมผีให้เพื่อน อันนี้
มันมีจ่าไหมพี่
มันมี jump scare อย่าเรียกจ่า
ครั้งนี้มีครั้งที่สอง
เฮ้ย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 
มึงก็อยาก
อะไรคนไหมน่ะ ไหมครับไหม
นี่ feel เกมมัน feel เกมจะเป็นแบบนี้เว้ย
หันซ้ายหันขวาเฮ้ยเฮ้ยดินได้ดินได้ดินได้
ไม่ไปไหน
เดี๋ยวมิติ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  อ๋อหุ่นยนต์ในเฮียไม่ใช่คน เป็นระบบ AI
jump scare แน่
ข้าวอะไรตกใจโดนกูหลอกเพื่อนโดนกูหลอกไปดิ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เล่นภาษาอะไรดีกว่า
ไม่อันนี้คนปะ
คนนี่
ยังไง
ตอนนี้เรามาอยู่ในเล่นใน feel เล่น feel แบบไอ้นี่เลย
ลายนอนเลยดีกว่า
เล่น feel ไอ้นี่เลยเล่น feel แบบ
ลายนอนเลยดีกว่า
เล่น feel แบบสมจริงเลย ตอนนี้คือว่าพวกผมกับเพื่อนก็มาล่าท้าผีใน
คือก็จะประมาณนี้
ใช่ก็คือในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งก็คือแบบ ก็คือมันน่ากลัวมาก คือมันน่ากลัวมากและนี่คือประตู
เอาดิ
ไปในนั้นดีไปในนั้นดีไปในนั้นไปในนั้นไปในนั้น กูไม่กล้าเดินไปว่ะไอ้เหี้ย เจ็ดมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่มึงมาดูนี่มาดูนี่มาดูในห้องนี้
ไม่คือเหมือนโฮมอ่ะ
มึงดูนั่นมึงดูนั่นมึงดูนั่นก่อนมึงดูนั่นก่อน
อะไร อะไร
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นนะมึงดูในกล้องกูดิเรื่องนั้นน่ะ เห็นไหมน่ะ
คืออะไรวะ
มาเดินมาเดินมาเดิน
เฮ้ยเสียวหลังอ่ะด้านหลังมากูตายเนี่ยไม่มีเกิดใหม่เนี่ยชีวิตจริงอ่ะ โอ้บอดไอ้เหี้ยเอ้ย บอด เฮ้ยสาวมึงก็
เฮ้ย ไม่กูตกใจกับมึง
เอาเรื่องเนาะอีกที
โอ้ยเหี้ยมันต้องเดินอ้อมแล้วก็ไปฝั่งนู้นนู่นน่ะ ต้องเป็นประตูฝั่งนู้น
อะไรอ่ะ อี อะไรอ่ะอุ้ย อะไรคือมีปาร์ตี้เฮ้ยเต้นนี้มีปาร์ตี้เว้ย ห้องนี้มีปาร์ตี้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นระบบ
เป็นระบบ
AI โอ้โห
ก็ทำเป็นระบบก็ทำเป็นระบบ
เหมือนไอ้กล้วยจังเลยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิใส่ตรงกูใส่
คือเขาทำเป็นระบบคือเขาทำเป็นระบบเราต้องไปฝั่งนู้นให้ได้วะ
เฮ้ยมีเสียวอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ยของแท้
เฮ้ยรออะไรอ่ะ
หลอดเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
หลอดเลือดเท่าไหร่อ่ะ
เออไอ้เหี้ยกูติดสถานะหัวใจเต้น
เดี๋ยวพาเจ้ามารอบหน้าป่ะ
กูติดสถานะหัวใจเต้น
เราเนี่ย
อ๋อ
รอบนี้คือกูชินไงคือ
อ่ะเด้าเด้า
รอบนี้คือกูชินไง
เฮ้ยเด้าเด้าเด้าดิเด้าดิมันเด้า เฮ้ยเชี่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 ยวหลัง
กูเสียวตู้เนี่ยเผื่อแบบปุ๊บปุ๊บอะไรออกมา
เชี่ยวหลัง
อันนี้คือห้องอ๋อนี่เป็นห้องแบบประมาณคนเสียชีวิตไปแล้ว อ๋อก็คือแบบ
อ๋อเฮ้ยคือดีนะ
คือดี
ทุกอย่างไม่เก่าแต่จอไม่ยังทันสมัย คือจอยังทันสมัยเว้ย
คือได้
คือยังได้อยู่ยังได้อยู่
คือห้องก็จะประมาณนี้เลยคือ
กูอยู่ขอหลังมึงแล้วกันเฮ้ยถ้าเรากลับไปมันจะมีตัวดักปะวะ
ห้องก็ประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะเสียชีวิตมา นานแล้วคือนานนานอ่ะคือเสียชีวิตนานอ่ะ
อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าที่นี่ที่ไหนครับขอถ่ายรูปกับพี่เขาก่อน
มาถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
Nothing beats a Jet2 holiday.
ครับ
And
I rock like pebble, jump free and sheet. You hear this beat, coming like heavy metal. Wow. If you got a business.
นี่นะ
คือ
อ่า
พี่เขาเนี่ย เสียชีวิตเอ้ยเรามาเล่าประวัติผู้ตายก่อน
อ่า
พี่เขาเนี่ยเสียชีวิต
ครับเสียชีวิตจากอะไรครับ
นั่นแหละเอาละเอาละ ประมาณนี้
คนไข้เกิดอาการช็อกคนไข้เกิดอาการช็อกคือช็อกเลย
จุ๊บจุ๊บดิจุ๊บดิ
คือพี่เขาเกิดอาการช็อกเลยอันนั้นคือห้องที่เราผ่านมาส่วนนี้คือห้องที่เราจะต้องไปต่อนะครับ
เกิดอาการช็อกนะครับ ใช่ คืออันนี้คือทำร้ายครอบครัวนะครับเพราะว่า
ใช่ก็คือ
เล่นเกมแล้วหัวร้อนแล้วผ่าน
ใช่ คือตัวขาด
คือตัวขาดเป็นตัวขาดเหรอ
ครึ่ง คือตัวขาด ครึ่ง
มีที่แผ่นไหมเนี่ย
ไม่รู้อย่าไปจับดีกว่า
เฮ้ยในตู้อ่ะ
ว่าอันนี้ห้องน้ำเหรอเพื่อน
มึงเช็คในตู้ยังมึงเช็คในตู้ยัง
ในตู้
เราต้องหาของที่ต้องทำต่อไปืหรือเปล่า
ค ออันนี้ก็คือแบบเก่าเลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
มีรอยเลือดมีรอยเลือดคือมีรอยเลือด
เนี่ย อันนี้คืออะไร
คืออันนี้ก็คือน่าจะเป็นไหนของคนตายคือของคนตายคือขออาจจะเป็นของคนนี้ของคนนี้
อ๋อสแกนคนตาย มีป่ะเฮ้ยของตู้นี้มีไหม สวัสดีนะ
หลอนไหมวะไอ้เหี้ยเฮ้ย
ยังไม่ค่อยชินไง
ยังไม่ชินคือยังไม่ชินไง อะไรวะ อย่างนี้มันเป็นตู้แคบๆเอง เนี่ยแค่นี้เลย กูว่าออกจากห้องนี้กูแสบตา
มี กูเชื่อมันมีอะไรตื่นเต้นเยอะอยู่
ห้องนี้นะ
อ่ะ
โอ้โหเหี้ยแล้วแม่งเป็นภาพแบบโอ้โหออกเหอะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
คือแบบ
กูอัดตั้งนานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นี่เอาแล้วว่าในนี้เอาแล้ว
คือไม่แน่อาจจะเจอ
คือไม่แน่ก็คือ
ไม่กูถือโทรศัพท์ตั้งนานกูลืมอัด ไอ้เหี้ยแต่มันมืดเลย
แต่ห้องนี้มืดเลยแต่ว่าอันนั้นคือห้องข้างหน้า
แม่ห้องน้ำไปทางไหนครับพี่
ในห้องที่สอง
เอาให้คุ้มนะ100กูต้องเอาให้คุ้มนะครับผมนะซึ่งเสียตังค์มาแล้วกูจะอยู่แบบจะเซ็นทรัลปิดก็ได้ให้พนักงานเขามาเรียก <laughs> หยอกหยอก
ไม่พนักงานไม่ได้มาเรียกเพราะว่าเราช้านะพนักงานมาเรียกเพราะกูช็อกอยู่
อ่า
<laughs> นี่ห้องต่อไปนะ
เอ้ยกูว่าไม่แน่มีคนนะมีตัวนะ
ห้องต่อไปนะคือมีสีแดงนะคือมีสีแดงนะ
ไม่บอทนะ อ๋อมีสีแดง โว้โว้โบ โบไฟติดเว้ยไฟติดเว้ย
โอ้ยเฮีย
โบ ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไหนอ่ะ
นั่นไงเนี่ยนี่
ไหนอ่ะ
ที่ไฟฉายกูส่องอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นโมเดลแขนขาของปลอมไง
เออไม่ คือเราเล่นแบบคือเราเล่นเป็น
อ๋อ
กูว่าแล้วดีนะ
ว่าแล้วอะไรแดงๆไม่ทัน
ดีนะดีนะไม่ทันนะไม่ทันนะ คือไม่ทันนะ
จังหวะไม่ได้เดี๋ยว control ต้องเอาใหม่
คือเรารู้ทันนะคือรู้ทันนะคือรู้ทันคือรู้ทันไง
ไม่คือกูเสียวหลังนะ กูกลัวไอ้พวกแบบว่านี้มันมา jump scare เราเว้ยไอ้พวกที่มันแต่งเป็นคนอะ
ใช่ไหม
เออแต่ไม่เป็นไรครับเอ้ยที่นี่มันที่ไหน
คือ
เฮ้ย
รู้ทันคือ
เฮ้ย
ที่อยู่ดีไฟก็ดับไอสัตว์ ไฟมาแล้วไฟมาแล้วคือไฟมาคือไฟมา
มาแล้วมาแล้วอันนี้จ่ายค่าไฟหรือเปล่า
คือไฟมาคือไฟมา
อันนี้คือไม่จ่ายค่าไฟนะคือโดนปรับนะ
คือดับคือดับ
คืออะไรเนี่ยนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นฟิวแขนขา
คือมาอีกแล้วนะคือมาอีกแล้วนะคือรู้ทันนะคือรู้ทันนะ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
I rock like pebble, jump free and she. You hear this beat, coming like heavy metal. Round. If you got a business.
ทันนะคือรู้ทันคือรู้ทันนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
โอ้ โอ้
หุย หุยไฟดับไฟดับ
ไปแล้ว ไม่มีห้องนี้เอ้ยอันนี้อะไร
อันนี้คือห้องต่อไปที่เราต้องไปนะครับทุกคน
เฮีย ไม่เช็คดิคืออะไร
กูว่าอันนั้นอาจจะเป็นคนก็ได้จะ
อาจจะเป็นคน
อาจจะ jump scare
อาจจะ jump scare
jump scare ได้
อาจจะมีจังหวะ
มึงก็เข้าไปดูอาจจะแบบอาจจะเข้าไปปุ๊บแล้วก็แห่ออกมาอย่างนี้ไง
ปึ๊บปึ๊บขึ้นมา ขึ้นมา
แล้วกูวิ่งไงกูวิ่งนะ
ไม่มี ว้าวอันนี้มาตลอด
เออ อันนี้มาอันนี้มา คืออันนี้มาตลอดคืออันนี้มาตลอด
อันนี้ต้องอะไร อันนี้ต้องเต้นไหม โย เฮ้ยเพลงมา1 2 3
<laughs> เชี่ยอะไรก็ไม่รู้
เอาไม่เดี๋ยวตัดอย่างนี้เอาใหม่เดี๋ยวกูจะตัดเพลงมาใหม่รอบนึงกูจะทำคลิปเป็นอันนี้ไง
อ๋อ อ่า
เต้น1 2 3
นี่นะนี่นะนี่นะ
ไม่กลัวครับเฮ้ย
นี่นะนี่คือห้องที่เรามาตอนนี้นะครับ ส่วนนี้คือห้องที่เราจากมาเมื่อกี้นี้
ใช่ อ่า
ตรงนี้เลย แล้วก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องนี้ก็คือห้องน้ำประมาณว่าห้องแบบ
ปึ๊บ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 
ห้องเก็บศพประมาณนี้ปะ
ห้องเก็บศพอะไรเหมือนห้องครัวเลยวะมีตู้กับข้าวด้วย
แต่ว่ามึงลืมนะเพราะว่าเรายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำอยู่
มันคืออะไรมันคือ ที่ตอนไฟดับเสียววะ
เสียวจริงเสียวจริงโหแล้วมึงดูห้องนี้มืดตึ๊ดเลย โหอันนี้เฉดเสร็จชิ้นส่วนคน
อันนี้คือซาวอะไรอ่ะปิดระบบเสียงได้ไหมอ่ะ ปิด sound pad ได้ไหมเกมอ่ะ
โอ้ย
มีปุ่มกดไหมเนี่ย อะไรอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรตลก
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไปไปไป
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วคือกู
โอ้ โอ้โอ้
รู้ทันคือกูรู้ทันคือกูรู้ทันไงคือกูรู้ทัน
โอ้ โอ้ ดูทันเว้ย
รู้ทันเลยคือรู้ทันเลย นี่เลย
ดูทันเว้ย
คือประมาณว่าอันนี้คือค่าหันศพง่ายๆประมาณโรงพยาบาลฆาตกรนี่
อ่า ประมาณนี้
ก็คือคนนี้ก็คือคนนี้เลย
อ่า คนนี้มาเลย
แต่ก็หลอนแต่ถ้า
ไม่อันนี้อะไรเอาเบิร์ดปะเอาเบิร์ดอาไซปะ
แต่ถ้า
นัก วิทย์
นี่ คือประวัติของเขานี่คือประวัติของเขา
อ๋อคือประวัติ อันนี้เอา ChatGPT 7ปะเนี่ยไอ้เหี้ยภาพมันดูปลอมมากเลย เฮ้ย สนุกว่ะเหี้ย
จริงนี่
ไปเว้ย นี่นะครับ
คือสุดคือสุดคือสุดนี่คือห้องต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับ
ห้องอะไรวะอ่านว่าอะไร
กูก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
อ่ะปะ
ออกมาอีกแล้วไงคือออกมาดูคือออกมาบ่อย
อะไรตัวนี้อะไรคือตัวนี้อะไรเหี้ยคัส
คือออกมาบ่อยคือออกมาบ่อย นี่คือเฮ้ยกูก็ตกใจอยู่นะ
ไปเถื่อละ อันนี้ไม่จบอันนี้อยากมีบทอะไร
อันนี้ก็อยากมีบท
fuck you fuck you นี่ fuck you ดิ
อุ้ยแต่เหมือนจริงเนี่ย
โอ้จะเหมือนเอาเบิร์ดอะเอาเบิร์ดอะไซไอ้เหี้ยแม่งตัด skinhead ด้วยมึงดู
โอ้ดี
มาเว้ย
พร้อมยัง
พร้อมเหรอ
เนี่ยเพื่อนเขตผมจะเป็นคนเข้าไปครับนี่เดี๋
คือจะบอกก่อนเลยนะ
ยวก็คือให้เขตเข้าไปก่อนก็เพราะว่าต้องถ่ายเบื้องหลังคือต้องถ่ายเบื้องหลัง
ผมจะไปคนเดียวนะ เฮียมี อุ้ยไม่กินไม่กินไม่กิน
อ๋อดี
ไม่กินแบบอันนี้เลย
คือมีกลิ่นไงคือกลิ่นมาคือมีกลิ่น
เว้ย
นั่นไงมาอีกแล้วไงคือมาบ่อยไงอันนี้อย่าเปิดตำหน้าก็พออันนี้อย่าเปิดตำหน้าก็พอเปิดตำหน้าแล้วกูสลบเลย
ประมาณใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อันนี้มีกลิ่นไงอันนี้มีกลิ่นไงกลิ่นแรงไง
อ๋อ กลิ่นแรงมากไม่ใช่กลิ่นเลือดนะเฮียกลิ่นสารเคมีเข้ามาใส่อ่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอารมณ์บ้าหมูเว้ยเอ้ยเอ้ยเอาเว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 ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยอ่ะกูชูมือใส่เว้ย
มาดูห้องนี้มาดูห้องนี้มาดูห้องนี้ ห้องนี้ก็คือเก่าเลยอ่ะก็คือเก่าห้องนี้เก่าเลยเฮ้ยมาเล่นมาเล่นเป็นแบบ
เอาเลย
มาเล่นเป็นไอ้นี่ไหมก็คือมาเล่นเป็นแบบ
มีหลอดเลือดมีอะไรพวกเนี้ย
ไม่ก็คือมาเล่นเป็นประมาณว่านักสำรวจจริงๆก็คือไขปริศนาก็คือแบบ เล่นแบบเล่นแบบไม่เล่นแบบไม่เล่นแบบไอ้นี่ไม่เล่นแบบ
อ๋อ ก็คือเราก็จะเช็คดูใบดูอะไรพวกนี้ให้ละเอียด
ก็คือแบบแต่ว่าเขาห้ามจับนะเพราะว่าเขาไม่ให้จับ
อ๋อมีใบเอกสารนะครับ
ก็คือตอนนี้เรากับเพื่อนก็นี่เลยก็มีกล้องวงจรปิดก็คือมีกล้องวงจรปิดก็คือใช้อยู่
อ่า โอ้
อันนี้ก็คือผู้ติดเชื้อซอมบี้จากไวรัส
อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์นะ
อันนี้ศพจริงเปล่าวะ
แล้วก็ วิสมจริงนะ
หมายถึงอันนั้นนะ <laughs> หรือเขาเอามาพรางไว้เฉยๆว่าแบบ
มีตัวเลยแบบ อ๋อนี่คือไฟเสียหายเหมือนแบบว่าจะเกิดไวรัสด้วย
ก็คือโรคระบาด
โรคระบาดใช่แล้วคือแบบติดเชื้อแล้วก็
โรคระบาด
เริ่มแล้วอ่า
ก็คือ
อ่า อ่า
เรียบร้อยเลย
พอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้วมึงอ่ะ
ก็คือถ้าอยู่ในชีวิตจริงถ้าเป็นของจริงคือกูโดดทุบเลย
อ่า กูดูเลยกูทำไง
คือกูทุบเลยคือ
กูทำไง
ทำไงวะ
อย่างนี้ไง
ยังไงวะ
ทำไงรู้ปะ
ทำไงวะ
กูทำไง
ทำไงวะ
ปึ๊บอย่างนี้เลยนะ
ทำไงวะ
ปั๊บปั๊บ นี่เลย
<laughs> เหมือนมึงเหวออะ เลยคืออย่างนี้เลย
ปั๊บเขาให้ไงกูใส่ตูด
คืออย่างนี้คืออย่างนี้เลยคืออย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
คืออย่างนี้เลย
เลย
คืออย่างนี้เลยคืออย่างนี้เลย
เนี่ยเป็นเวนั้นนะ
อ๋อ โอเคโอเค
ประมาณนี้
นี่นะอ๋อประมาณไหนประมาณไหน
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ก็คือประมาณนี้เลย
โอเคนะ ต้องบอกกันเลยว่าสุด
สุดสุดก็คือสุดจริงอันนี้คือสุดจริง
สุด โอเค
นี่ก็คือเลือดเลือดเต็มพื้นเลือดเต็มพื้น
แล้วก็ เลือดเต็มพื้นน้ำแดงวะคารูบอยไหมเนี่ยอ๋อของจริงของจริงเหรอต้องลืมกูลืมตลอดเลยต้องสวมบทบาท
อืม ต้องสมบทบาทต้องสมบทบาทนะก็คือแบบ อันนี้ก็บาดจังเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่คือมึงเป็นอะไรมึงดูเพื่อนมึงนี่น่ะเพื่อนมึงอยู่นี่ไงไอ้เหี้ยมึงอะร้องอยู่ตัวเดียวเลย
อันนี้น่า ไม่ อันนี้น่าจะประมาณว่า
เออ
อันนี้น่าจะประมาณว่าโดนเชื้อไวรัส
อ๋อก็คือโรคระบาดนะครับ
ใช่ก็คือโรคระบาดก็คือโดนเชื้อไวรัสแล้วก็แบบ อืม
ใช่
อันนี้คือใกล้แล้วอันนี้คือใกล้แล้ว
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยรอยเท้าใครของเราปะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนกูได้ยินเลย
เฮ้ย เดี๋ยวคืออะไร
เมื่อกี้คือ
ได้ยินเสียง มีอะไรนั่นไงได้ยินเสียง
เมื่อกี้คือมาจากห้องนี้แล้วต่อไปจะไปห้องนี้เมื่อกี้มาจากห้องนี้นะต่อไปไปห้องนี้นะ
ฮัลโหลครับ ห้องไหนอ๋อ
ห้องหน้ามึงก็เลยห้องหน้ามึงก็เลย
เอาดิกูเปิดแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปเถอะกูรำคาญอีตัวนี้ละกูรำคาญอีตัวนี้ละไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูก็ฟรีคิกซะ
รู้สึกว่าห้องนี้น่าจะห้องใกล้สุดท้ายแล้ว
โอ้
โอ้ โอ
อ๋ออันนี้พี่ซื้อบิ๊กร้านไหน
้ โอ้โหอันนี้คือรอเลย
รอเลยรอจังหวะ
รอ jump scare เลยถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่เอียงมาทางนี้ดูคือเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย คือเตรียม
คือเตรียมเลย
คือต้องมุมนะ
ต้องมุมนะคือต้องมุมนะ
ต้องเล่นมุมหน่อยป่ะ
อันนี้อาจจะหัวชนเลยนะหัวชนปากแตกเลยนะประมาณนี้นะ
โอ้ สวยเนี่ยสมัยเป็นคนอ่ะ
เข้าไปดิ
น่าจะสวยน่าจะสวยเข้าไปอะไร ไอ้เหี้ยกลับมาที่เดิมคือเราตาย จะเอาใหม่
คือเรียบร้อยคือกูกลับแล้วเริ่มใหม่ไง คือกูเริ่มใหม่เลย
โอ้เดี๋ยวเราก็โดดก่อนเราก็โดดมาจุดนี้ก่อน
คือกูเริ่มใหม่เลยอย่าออกไปนะออกไปคือเริ่มใหม่นะ
อ่ะ 1 2 3มาตรงนี้
ออกไปคือได้แจกข้ามบัตรใหม่เลยนะ
ไม่ใช่มันต้องออกตรงนี้เดี๋ยวนี้มันครับ เฮ้ย เกิดไหมวะ
แต่หัวมึงอะชนปากกูไอ้เหี้ย
อ๋อโทษทีโทษทีมึงก็ดิ้นแรงเลย
โอ้
อะไรอ่ะเฮ้ย ไม่
ไอ้เมื่อกี้ใคร
เอาเหรอ
นั่นโอ้โห
อ๋อ
ไม่ acting คือเป็นการ acting
acting ครับแกล้งไงแกล้งไง
ไม่มีตกใจ ไม่เกินไม่แล้วทำไม
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว สวัสดีครับผม
ว่าแล้วคือแปลกๆไงคือ
อุ้ย ทำไมมันเต้นอ่ะ
acting acting acting
อ๋อคือเป็นแกล้งตกใจ
acting แกล้งทั้งนั้นมันจะไม่หนุกคือต้องแกล้ง
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวมันไม่คุ้ม100
ตกใจ ใช่ ก็คือกูชินแล้วคือกูรู้เลย
ตัวนี้คือตัวนี้ก่อน
คือกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ห้องแรกอะเอาง่ายๆก็คือต้องคือเริ่มใหม่
ใช่ โย
คือเริ่มใหม่ตั้งแต่เพราะว่าเมื่อกี
อันนี้คือยังไม่จบ
้
อันนี้จะโผล่มาภายใน1
แหกปากแล้วก็
2 3กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วนะ
อันนี้คือห้องเดิม
อันนี้ก็จะขึ้นมาอันนี้เราจำได้ น่ะ
อันนี้คือเรียบร้อยเลย
จะดิ้น
และนี่คือห้องที่ทำให้วิ่งหนีเมื่อกี้นี้
คือเราตายตรงนี้
คือเมื่อกี้คือวิ่งคือตายตรงนี้เมื่อกี้คือวิ่ง
คือตายตรงนี้ คือถามหัวใจเหลือ2หัวใจแล้วไม่รู้จะรอดไหม
คือไม่คือเมื่อกี้นี้ acting เป็นงาน acting เช็ด
ใช่ acting
ก็คือถ้างั้นเดี๋ยวทางเซ็นทรัลเขาจะว่ามันไม่หนุกเขาก็เลยต้อง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมัน
ร้องจังเลยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย แม่ไอคน control อะปิดก่อนได้ไหม อันนี้มันจะแกล้งดิ้นมึงรอดูนะ ปั๊บปั๊บ เหมือนมีเซ็นเซอร์นะ เออ เออ เงี้ยเข้าไปก่อนดิ
ดูกูจะโชว์ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดูทางนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าแน่
เช็คนะ ละเอียดนะ
เข้านะกูเข้านะ
โอ้ เราต้องออกไปตรงนี้ปะตรงนี้ห้องไหนเนี่ย
กูอันนี้ดีแน่กูอันนี้ดีแน่มีเครื่องกูอันนี้ดีแน่
ไม่มีแล้ว ไม่เราต้อง
นี่คือไวรัสซอมบี้คือไวรัสซอมบี้
โอ้ยเชี่ยไม่ได้ โอ้ดูหน้าดิ ไหวป่ะเนี่ย กินข้าวมายังจ๊ะ
อันนี้อาจจะสวยอันนี้อาจจะเคยสวยมาก่อน
อาจจะเคยสวยทั้งคู่นะ น่ารักเลย
ใช่คือเคยสวยทั้งคู่คือเมื่อก่อนเคยสวยทั้งคู่แล้วก็
แล้วก็ประวัติอ่ะเริ่มประวัติเลย
แล้วเมื่อกี้พี่เขาอยู่ตรงไหนวะ
กูก็ไม่รู้อะไร
ไม่ได้ยินเสียงเดินไหมไม่ได้ยินเสียงเดินไหม
ไหนดิ
ได้ยินเสียง
ว้า ไหนเนาะพวกไหนเนาะผีน่ะ เฮ้ยใครเคาะอะไรวะ เฮ้ยใครเคาะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนเคาะมีคนเคาะอ่ะ
เฮ้ยมีกล้อง
อ้าวมีกล้องอ๋อวันนี้โป๊แตกเลยคือไม่ได้คือโป๊แตกเลย
เฮ้ย
มันมีเครื่อง
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์เนี่ย อ่ะ
มึงลองเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะมึงลองเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะเดินไปใกล้ๆเลย อย่าเปิดมาตำกันนะเปิดมาตำคือหัวแตกเลยนะ
อะไรอ่ะเฮ้ยมีเพลงนั้นเอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิ พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่หนึ่งสองสาม อ่ะหายเพลงหาย
คืออันนี้คือโรคระบาด
เมื่อกี้เสียงเบส
นี่คือโรคระบาด
อุ้ยมันมีเซ็นเซอร์ นี่แดงๆเนี่ย
ก็คือถ้ามึงเดินเข้าไปในนั้นคือมึงโดนคือ
คือเหมือนเขาเขียนระบบมาแล้ว
ก็คือเขาเซตระบบมาแล้ว
ใช่เขาเขียนได้เขียนโค้ดไง อ่ะเด่นเว้ย
นี่มึงดูนี่ดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่
เฮ้ยนับเอาเว้ย เออ โอ้คุณนึกว่าจะมีอะไร ทีวี LED ดีๆนี่เอง
แล้วมันสั่นได้ไงวะ
เออไอ้เหี้ยแล้วมันสั่นได้ไงถ้ามันไม่มีคนอ่ะ เอาเหี้ยไม่ใช่คนเล่นแล้ว
แต่เมื่อกี้มีเสียง นั่นไงนั่นนั่นนั่นน่ะ
โอ้เราไปโดน
มึงลองโดนมึงลองไม่โดนนี่ มึงลองไม่โดนมึงลองไม่โดน
เฮ้ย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 
เห็นไหม
มันไม่มีคน
กูไม่โดนนะคือกูไม่โดนนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เล่นแล้ว
มีที่ชาร์จแบตให้ด้วย
เอ้ย มีสายชาร์จปะ
<laughs> ไม่ได้มาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบตจะหมดไงลืมดูเลยชิบหาย
acting ไงคือรู้ทันไงคือรู้ทัน
คือรู้ทัน
คือรู้ทันเลย
คือไม่ได้ตกใจเลยนะ
คือรู้ทันคือไม่ได้ตกใจเลยคือรู้ทัน
คือ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ที่เขา
ไม่ acting
ไม่ประเด็นอะพี่เขาจะเลิกงานกันแล้วแต่เรายังไม่จบพี่เขาต้องลงมาเล่น
อ๋อ
มึง get feel ป่ะ
ก็คือพี่เขาอยากมีส่วนร่วมแหละก็คือ
คือพี่เขาจะเลิกงานแล้วคือในใจพี่เขามึงเล่นกันเสร็จให้แล้วกูจะเลิกงานกูจะต้องลงมาเล่นเอง คือน้องอันเนี้ยคือวิ่งได้เปล่า โอ้
เช็ค
เดี๋ยว
ว่ามีคนมาทางนี้ไม่ใช่ไหม เพราะถ้าไม่มีคนมาไฟจะเปิด
เราไปกันได้ละไอ้เหี้ยเฮ้ยกูตกใจ เราต้องผ่านด่านนี้ได้เว้ย
คือพี่เขาเตรียมเล่น
โอ้
เลย
เฮ
แล้วกูก็กลับมาห้องเดิมอีกแล้วเพราะว่า
้ย อันนี้ห้องนี้มีอะไร นี่ไปแล้ว กูไม่ได้กลัวผีนะกูกลัวคนนี่อ่ะคือคนมันจะมาตอนไหนก็ได้
กูกลัวมาข้างหลังมึงเตรียมดูข้างหลังดีนะ
ได้ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ
คือกลัวจากมาจากข้างหลังไงคือกลัวไง
ใช่เป็นเวกลัวเว้ย อะไรทำอะไร อันนี้คือทำอะไร
นี่คืออะไร
อ๋ออันนี้คือโชว์ อ๋อแบบ feel
อันนี้คือคุณหมอคุณก็คือฆาตกร
อ๋อ อะไรที่เรื่องตรงนี้มันวิ่งได้ไหนมันมี
อ่านว่าแล้ว ต่อหน้าพนักงาน
พนักงานเราคุ้มเลย คุ้มเลย
พนักงานกล่าวคุ้มเลย
ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
เราจะจบแล้วป่ะ อันนี้ครับผม พี่ยังไม่จบเว้ย
ยังเดี๋ยวเรายังดวงนี้ไม่เสร็จเลย
อ๋อตาลุงเอาเฮีย ไอ้ซ่ากูนึกว่าหายไปไหนไม่พอแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิเราต้องดูก่อน
คุ้มแล้วคุ้มแล้วตรงนี้คุ้มแล้ว
อันนี้คือช็อตเด็ดเลยนะ
คุ้มแล้ว
โอ้ย
อะไรอ่ะยังไม่จบหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ อ๋อนี่คือตัวหัว มึงคิดว่าจะมาปะ
ไม่กูเอะใจเรื่องไฟมาแน่กูว่ามาแน่
กูว่ามาแน่ มาหรอ
กูว่ามา
ปะ จ่ายกันเองกูได้ยินเสียงกาดกันเอง เยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประมาณนั้น
เรียบร้อย
เฮ้ยกูเจอ
เจออะไร
มีคน
จริงเหรอ
มึงเยอะเลยจ้ะ
ไหนวะไหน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 
แล้วกูจะไปจ่ายเขานะ
อ๋อ
อุ้ยใครค้างไอ้เหี้ยใครค้างไอ้สัตว์อย่างเสียว
จะมีคนมาจากข้างหลังเราไม่เชื่อไหม
ไม่เลยกูเห็นเงา กูเห็นเห็นไหมคนนี้
อืม
แต่กูจะวิ่งไปจ่ายพี่เขา
แต่กูว่ามีคนอยู่มุมนี้อีกกูว่ามีคนอยู่มุมนี้อีก
ใช่ กูจะติดแฟลชไปจ่ายพี่เขา
อืม
โอ้มีคน
ลืมตกใจ
โอ้โทษด้วยลืมตกใจลืมตกใจ
น่าจะกลัวชินแล้วแหละ
หมดแล้ว
โดนจัดไปเยอะแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
เออโดนจับไปเยอะแล้ว
นี่คืออะไร อ๋อเอ้ยแต่เมื่อกี้เสียวมากเลยนะ
รอจะครึ่งชั่วโมงเลยนะ
เสียวมาก รออะไรพี่นี่เลย ไปพี่ แล้วก็ได้ เวลาเลิกงานของพี่เขาแล้วนะก็ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมขออนุญาตได้ยิบไปลงนะครับ
ก็
วันนี้
สุด
บ้านเจ้ามีทะเลคือจั่งบ้านข้อยบ่ บ้านเจ้ามีทะเลคือจั่งบ้านข้อยบ่
ๆดูท่วมดูท่วม ดูนี่ดูนี่
เป็นไงบ้างครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมก็เรียวๆนะไม่มีอะไรมากถ่ายตัดลงแค่นั้นเลยขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ